มุ่งสู่ดงดิบ เรื่องเล่ากึ่งสารคดี ล่องสู่ป่าดิบดงดำแห่งผู้กาม ดันด้นไปในป่าที่หลงสำรวจอย่างป่าโป่งเชือก โดยชาลี เอี่ยมกระสิน เสียงเรียกขานถึงโป่งเชือกของพรานและควานช้างของเรานี้ เป็นเสียงที่เรียกด้วยสำเนียงหนักแน่น โป่งเชือกเป็นป่าลึก ซึ่งจะต้องผ่านดงดิบและขุนเขาหลายลูก ซึ่งทึมทึบไปด้วยแมกไม้อันรกชัด ผ่านเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยตัวทาก ผ่านโขดเขาลำเนาไพรแห่งเทือกเขาตะนาวศรี ไปจนสุดล่าฟ้าเขียว โป่งเชือกเป็นชื่อที่พรานยืนยันรับรองกันอย่างพร้อมเพรียง ว่าเป็นป่าที่น่าท่องเที่ยว ขณะเดียวกันก็เป็นป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายอย่างสุดยอด โป่งเชือกเป็นป่าที่สวยงาม มีธรรมชาติที่ผิดแปลกไปจากป่าอื่น แต่พรานก็ยากที่จะบุกป่าฝ่าดงดิบเข้าไป เพราะบนเส้นทางทุรกันดารนี้เต็มไปด้วยความไข้ และเป็นดินแดนแห่งความกลัว ดินแดนแห่งคนเถื่อน นักเลง นักปล้น นักค้าของเถื่อน ใช้เส้นทางนี้ออกค้าของผิดกฎหมาย ข้ามไปมาระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน นอกจากเราจะต้องบนบานศาลกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาแล้ว ต้องระมัดระวังเจ้าถิ่นอีกส่วนหนึ่งด้วย ในขั้นแรกนั้นเมื่อได้ยินทั้งพรานและก็ควานแนะนำถึงป่าที่มีเนื้อดีที่สุดแห่งหนึ่งนี้ขึ้น เราก็ไม่ได้ให้ความสนใจเท่าใดนัก เพราะพรานมักจะอ้างถึงป่าที่มีธรรมชาติ หุบเขาโตรกทานที่น่าจะเข้าไปพักผ่อน และเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ชุกชุมเป็นเบื้องต้น แล้วเราก็ประสบกับความล้มเหลวลงในเบื้องปลายเมื่อไปถึงแล้ว เพราะไม่พบความงามวิจิตรพิสดารเหมือนที่พรานได้ระบายสีให้พวกเราฟัง หลายครั้งที่บุกเข้าไปในป่าที่มีแต่ความแห้งแล้งปราศจากสัตว์ป่า ความมุ่งหมายของเราไม่ได้อยู่ที่การล่าสัตว์ใหญ่ อย่างวัวแดงกระทิง หรือเสือลายพาดกลอนเท่านั้น เพราะจากบนฝั่งแม่ลำแพนครั้งหนึ่งนั้น เราก็ออกรถและก็ได้พบเห็นชีวิตป่าดงพงไพรและสัตว์ป่าอึดตะปือ ความปรารถนาของพวกเราแค่ต้องการตระเวนไปในป่าที่ยังไม่เคยไป ออกไปพบป่าที่ยังไม่เคยเห็น เมื่อโป่งเชือกเริ่มเข้ามารบเร้าให้เราตั้งเข็มทิศเพื่อจะเดินทางฝ่าดงดิบเข้าไปนั้น เรากำลังกลับออกมาจากโป่งกระสิง และโป่งตะแบกพร้อมด้วยวัวแดงตัวผู้ตัวหนึ่งที่โตเต็มขนาด อันเป็นผลจากการเข้าไปใช้ชีวิตในป่าตอนหนึ่งของเทือกเขาตะนาวศรี เราทิ้งเทือกเขาตะนาวศรีอันยาวเหยียดซึ่งปกคลุมด้วยแมกไม้อันหนาทึบไว้เบื้องหลัง ช้างสามเชือกทำหน้าที่ลำเลียงเนื้อวัวแดงกลับออกมาจากป่า มันเดินต้วมเตี้ยมตามสบาย หลังจากได้ตรากตรำบุกป่าไปกับเรา ซึ่งก็เป็นเวลาอยู่หลายวัน จนกระทั่งพิชิตวัวแดงได้ในวันเดินทางกลับ ที่โป่งเชือกมีอะไรดีเท่าช่วย ลองว่ามาให้ฟังหน่อยสิ ป่างามนาย กระทิงอยู่เป็นฝูงมีน้ำท่าบริบูรณ์ เท่าช่วยแห่งเขาชัยราชอธิบาย ไม่มีป่าไหนจะดีเหมือนนาย เสียแต่ว่ากว่าจะไปถึงโป่งเชือกก็ต้องผ่านดงดิบที่น่ากลัวไปก่อน ผมไปมาแล้ว มันน่าเที่ยว ช้างเป็นของโขลงงางามๆทั้งนั้นเลยนาย แต่มันก็ไม่ค่อยง่ายนักนะ ถ้าไปกันน้อยคน ได้งามา ไอ้งาที่ได้มา มันก็จะฆ่าเอาคนล่าเสร็จไป พรานโยธแห่งท่าแซะพูดสำทับขึ้น พวกปล้นพวกนักเลง ที่แปลกหน้าเห็นเข้ามันก็อาจจะส่องเอาเจ้าของงาดับไป แล้วงาที่ได้ก็เปลี่ยนมือเจ้าของ แต่ถ้ายกขบวนไปกันมากๆพร้อมด้วยปืนผาหน้าไม้อย่างเนี้ย พวกที่คิดจะปล้นก็คงจะคำคลามอยู่เหมือนกันนะ เท่าช่วยหัวเราะ พวกนายยิงปืนกันแม่นๆปืนดีๆอย่างเนี้ย ใครเข้ามาคิดปล้นมันก็คงตายกันเปล่าๆจริงไหมล่ะ <laughs> จุดเริ่มต้นของโป่งเชือกเริ่มจุดความสนใจของเราให้เกิดขึ้นเพราะใจตรงกัน รสนิยมอันเดียวกัน เราไม่ได้คำนึงถึงผลของการล่า มากกว่าที่จะไปให้ถึงโป่งเชือก เราเชื่อเท่าช่วยผู้โชคโชนตั้งแต่หนุ่มจนแก่ แต่ก็แก่อย่างแกร่งจริงๆทรหดอย่างคิดไม่ถึงว่าวัยอันร่วงโรยของแกนั้นจะยังให้พละกำลังอย่างสม่ำเสมอ แกได้ผ่านโป่งเชือกมาแล้วเพราะมันลึกแสนลึก ประกอบกับความยากลำบากในการเดินทาง ทำให้นักนิยมไพรชาวกรุง ไม่ค่อยคิดที่จะบุกบั่นกันเข้าไป ความไข้อากาศอันอับชื้น ทุกย่างก้าวเหยียบลงไปบนใบไม้ที่เน่า ซึ่งจมทับถมกันมาชั่วนาตาปี กลิ่นแก๊สที่ระเหยจากไอดินอันเหม็นคืนๆอย่างชวนให้สำลัก จะพุ่งเข้ามาในลมหายใจตลอดเวลา 3-4 ชั่วโมงที่ย่ำอยู่ในดงดิบ เหนือสิ่งอื่นใด ก็คือตัวทากที่จะเงื้อคอคอยสูบเลือดของผู้ที่จะผ่านเข้าไปอย่างหิวกระหาย เห็นจะต้องไปกันแน่ สิงโตประภัยพานิชย้ำความตั้งใจแล้วก็หันหน้าไปทางชุมพล หรือว่าไงผู้ช่วย ชุมพลชัยเนตร นักแม่นปืนของเราก็พยักหน้ารับ พร้อมกับยิ้มพรายอย่างอารมณ์เย็น มันจะไปลำบากอะไรกันนักหนานะ พรานก็ไปกันได้เราก็ต้องไปกันได้สิวะ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นอันว่าตกลงสิวะ เลิศอุณหนันท์จึงเอื้อมมือไปบีบต้นแขนของเท่าช่วย ในตาเป็นประกายอย่างตั้งใจแน่วแน่ นายจะลืมป่าอื่นหมดทีเดียวเลยนะ ก็โป่งเชือกนะมันน่าเที่ยวแท้ๆนาย เท่าช่วยหลับตานิ่งเหมือนจะรำลึกถึงภาพของโป่งเชือกซึ่งได้เคยผ่านมาแล้วหลายครั้ง คำอธิบายถึงสภาพของป่าโป่งเชือกที่พรานและก็ควานได้เห็นพ้องต้องกันว่า ดีกว่าป่าแห่งอื่นทั้งหมดนั้น ยิ่งกระตุ้นให้เรากระตือรือร้นกัน ใครเป็นคนตั้งชื่อว่าโป่งเชือก ที่มาของชื่อนี้คืออะไร เราตั้งกระทู้ถามเท่าช่วย แกตอบว่าไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อ แต่ผู้ตั้งก็คงจะเข้าถึงสภาพของป่าและก็โป่งนี้อย่างแท้จริง เพราะโป่งเชือกนั้นมีสภาพเป็นโป่งที่ติดต่อกันไปโป่งแล้วโป่งเล่า มันเชื่อมโยงยาวเหยียดไปเป็นเทือกทีเดียว แกยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า มันเป็นเทือกหรือจะเป็นอะไรอย่างเกลียวเชือกที่เชื่อมติดต่อกันไปกระมัง จึงถูกเรียกว่าโป่งเชือก เพราะมีโป่งมากกว่าในที่ใด จึงไม่ต้องสงสัยว่าโป่งเชือกจะกลายเป็นที่ชุมนุมของสัตว์ป่าใหญ่น้อยที่จะออกมาจากป่าใหญ่ ออกมาจากป่าดงดิบ พากันมากินดินโป่งกันเป็นเทือกไปหมด ในที่สุด การรอคอยวันที่จะเดินทางไปโป่งเชือกนั้นก็มาถึง โป่งเชือกเป็นความเร้าใจที่เรารอคอยกันอย่างใฝ่ฝัน ทุกคนเดินทางกันมาจากที่ต่างๆกัน แต่เราก็มาพบกันอย่างพรักพร้อมกันในวันนัด มันเป็นวันหนึ่งในต้นฤดูร้อนเดือนเมษายน ในส่วนของพรานไพรนั้นเท่าช่วยได้เลือกเฟ้นแต่พวกที่คุ้นเคยกันกับพวกเรามาก่อนเกือบทั้งสิ้น อย่างเช่นเผอิญพรานเฝือง ผู้ซึ่งเคยถูกวัวแดงขวิดเสียปางตาย นอกจากนั้นก็มีทิวสัญญาเสง นบและก็ลุงนง พรานทุกคนไว้วางใจได้ทั้งสิ้น การนัดหมายพรานกับช้างนั้นสิงโตเป็นผู้จัดการทั้งหมด เพราะพรานทางประจวบ ก็เคยตระเวนร่วมไปกับสิงโตมาแล้วหลายปีหลายป่า การเดินทางเข้าป่าดงดิบในแดนพม่าคราวนี้ เราจะไม่มีโอกาสเดินทางกลับออกมาขนเสบียงเพิ่มเติม เหมือนครั้งเข้าไปในท่าพริกฝั่งแม่ลำแพน เราต้องมุ่งหน้าไปอย่างเดียวกระทั่งเดินทางกลับ เมื่อรู้ตัวว่าต้องบุกดงดิบกันเป็นครั้งแรก ด้วยจำนวนคนที่มากมาย สัมภาระก็ขนกันพร้อมทั้งเสบียงอาหารข้าวสารก็เพิ่มจำนวนกันขนาดเต็มอัตราศึก เราลำเลียงของทั้งหมดขึ้นรถลากไม้เป็นชั้นแรก ซึ่งได้รับการดัดแปลงให้เป็นพิเศษ แต่ถึงกระนั้นสัมภาระอันมากมายกองไว้เป็นภูเขาเหล่ากาของทุกคน ก็ทำให้พวกเราต้องถอนใจใหญ่ นี่เราจะไปอยู่ในป่ากันเป็นแรมปีเชียวหรือเลิศ สิงโตประภัยพานิช ท้าวสะเอวถามยิ้มยิ้ม เห็นข้าวของแล้วก็อ่อนใจเว้ย เลิศอุณหนันยักไหล แต่มันก็จำเป็นแหละ เพราะไปครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนครั้งก่อนนะ และคนก็มากด้วย ยังไม่รู้เลย ว่าข้างหน้าจะต้องพบอะไรหรือขาดอะไร รถลากไม้พาเราโคลงเคลงมาตามทางของมันเป็นเวลาไม่น้อยกว่า2 ชั่วโมง เราแวะที่เหมืองของนายหวด เพื่อหยุดกินข้าวปลากัน ด้วยการใช้ไก่ป่าที่หมอสุกเกษมยิงได้ และซื้อเพิ่มมาอีก นาวาตรีสันทัดของเรา คงเป็นหัวหน้าฝ่ายการครัวอย่างเข้มแข็งตามเคย ในช่วงเวลาน้อยนิดที่มีอยู่ เรามีข้าวร้อนๆผัดเผ็ดไก่ต้มยำไก่เป็นอาหารมื้อเย็นที่แสนจะโอชะ การใช้ชีวิตในป่า ย่อมต้องการความฉับไวและกระฉับกระเฉง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสียสละเพื่อส่วนใหญ่ อันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการร่วมใช้ชีวิตในป่า ความกลมเกลียวและการช่วยเหลือกันในนาทีที่สำคัญซึ่งจะพิสูจน์ถึงธาตุแท้ ในการออกป่าล่าสัตว์นั้น เป็นเรื่องที่พวกเราย่อมตระหนักกันดีว่าควรจะปฏิบัติอย่างไร จุดหมายในการตั้งแคมป์แรกของเราก็คือโป่งเก้าห้องณที่นี้ เราได้นัดพบกับควานช้างที่สั่งไว้รวม6 คน และช้างอีก6 เชือก เมื่อเรามาถึงโป่งเก้าห้อง เราก็ต้องได้รับความผิดหวังเป็นอย่างมาก เพราะมีช้างมารอรับเราเพียง3 เชือกเท่านั้น เพราะติดงานลากไม้มาไม่ได้อีก3 เชือก เบื้องหลังของการที่เราไม่ได้ช้างครบจำนวนนี้ ก่อความพิศวงสงสัยให้กับพวกเราเป็นอย่างมาก เพราะไม่เคยเป็นมาก่อน ตามธรรมดาแล้วการสั่งช้างของพวกเราจะต้องได้ครบจำนวนทุกครั้ง และควานช้างทุกคนก็รู้จักดีว่าใครเป็นผู้สั่ง เราไม่ได้เที่ยวป่ากันเพียงครั้งสองครั้ง นับเป็นเวลานานปีทีเดียว ที่ได้ท่องเที่ยวและคลุกคลีตีโมงกับพรานและควานพวกนี้มา โป่งเชือกดินแดนของคนเถื่อนเหล่าร้ายที่ปล้นสะดม เฉพาะสัญญาพรานหนุ่มของเรา ซึ่งขึ้นชื่อลือชาอยู่พอตัว ให้คำรับรองว่าเราจะต้องเดินทางปลอดภัยทุกประการ เราตั้งแคมป์อยู่ใกล้คลองตะเคียน เมื่อช้างได้ไม่ครบจำนวนความต้องการ ทุกสิ่งก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพการ เพราะเราจะต้องบรรทุกข้าวสารเกลือและสัมภาระอันมากล้นเข้าไปในดงดิบด้วยการกินอยู่เพียง3 วัน เราตั้งแคมป์พักอยู่ชายดงอันโล่งเตียน แต่พื้นดินอยู่ข้างจะชื้น ความชื้นนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญของเรา แต่ที่สำคัญก็คือทาก ซึ่งได้เตรียมทัพของมันตั้งรับพวกเราอย่างพร้อมเพรียง เหมือนจะรู้ว่าเราได้ย่างเข้าไปในอาณาจักรของมันแล้ว ก่อนนอนคืนนั้น เราก็เผชิญหน้ากับพวกทาก ที่คืบตัวบุกมาหาเราถึงเต็นท์ เหมือนจะเป็นการเกริ่นให้รู้ตัวก่อนล่วงหน้า ว่าการเยี่ยมเยียนของมันนี้เป็นการเตือนให้พวกเรารู้ว่า พวกมันยังตั้งกองทัพเรียงรายอยู่ในป่าอีกมากมายเหลือขนานับ น้ำค้างในคืนนั้นตกหนักจนอากาศเยียบเย็น แต่เสียงของป่าเปลี่ยวโป่งเชือกดงดิบ ก็ยังเป็นความมุ่งมั่น ที่เราจะต้องไปให้ถึง แม้ว่าจะมีความยากลำบากในการเดินทาง เราก็ตั้งปณิธานกันไว้แล้วว่าจะไม่ถอยหลัง เราหลับกันอย่างเป็นสุข แม้ใจจะหวาดพวกทากกันอยู่บ้างก็ตาม แต่ปรากฏว่าไม่มีเข้ามารบกวน นอกจาก 2-3 ตัว ที่เข้ามาก่อกวนเราในตอนตั้งเต็นท์ใหม่ๆเท่านั้น มันเป็นเช้าอันสดชื่นของวัน ป่าที่เราเพิ่งจะเริ่มเข้ามา งดงามด้วยแมกไม้ซึ่งความแน่นหนาเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ เราจัดการกับอาหารมื้อเช้าอย่างรีบด่วน เพื่อให้การเดินทางรวดเร็วขึ้น การเดินป่าในตอนเช้าจะช่วยให้เดินได้เร็ว เมื่อความร้อนยังแผ่ลงมาไม่ถึง 8 โมงเช้า เราก็ข้ามคลองตะเคียน ซึ่งมีระดับน้ำอยู่แค่น่อง ใสแจ๋วและก็เย็นเฉียบ กระแสน้ำไหลแรงมากพอสมควร ทางข้างหน้าซึ่งเราจะต้องขับเคี่ยวนั้นเดินกันอีกไกลแสนไกล ในระหว่างความแห้งแล้ง และแสงแดดอันแผดกล้า การเดินทางครั้งนี้ไม่ต่างจากการเดินทางในครั้งก่อน แต่เรามีความมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงโป่งเชือกนั้นอย่างยิ่ง ระหว่างทางพรานนำของเรา รับรองว่าเราจะผ่านไปตามห้วยหนองคลองละหารและก็โตรกทานอยู่ตลอดเวลา น้ำอันเย็นฉ่ำนั้นคงจะช่วยบำบัดความร้อนแก่เราได้บ้าง ทางที่พรานนำต่อไปนั้นเป็นทางที่มีระดับสูงขึ้นไปทีละน้อย จากนั้นทางก็ลาดดิ่งลงไป มันชันยังน่ากลัวหัวจะปักลงทีเดียว พวกเราต้องค่อยๆหย่อนก้นถลายลงไปอย่างช้าๆ ครูดไหลไปอย่างกระดึบกระดึบ เพราะถ้าประคับประคองตัวเองไม่ดีแล้วก็มีหวังม้วนกลิ้งเป็นลูกขนุนลงไป หรือไม่ก็มีหวังคอหักตาย ทางจากด่านนั้นทึบยิ่งขึ้น เราเริ่มใกล้เข้าไปสู่ปากทวารแห่งดงดิบ ยาที่ทากันทากก็เริ่มหมดอำนาจลงเสียแล้ว หลังจากลุยน้ำข้ามเขามาเป็นเวลานาน เราต้องหยุดปลดท่ากันบ่อยครั้ง พวกเราที่หนุ่มน้อยก็ต้องเดินเหมือนทอดน่อง ทิ้งระยะห่างกันพอส่งเสียงตะโกนหรือบอกเหตุกันได้ ทั้งหมดต่างเดินกันตามสังขารที่พอจะลากขาบุกบั่นกันไป เลิศนั้นเดินอยู่ไม่ห่างจากเท่าช่วย ซึ่งแม้จะอายุมากแล้ว แต่ความอดทนยอดเยี่ยมอย่างไม่น่าเชื่อ เลิศซักไซแต่ถามถึงพันไม้ป่าชนิดต่างๆ เพื่อให้ลืมความเหน็ดเหนื่อย เท่าช่วยก็อธิบายพันไม้ต่างๆราวกับนักวิชาการป่าไม้ตัวยง เท่าช่วยห่างเหินจากป่าโป่งเชือกมานานปี ความแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นจึงทำให้แกชักลังเล เราจึงได้คลำทางกันไป ไม่เหมือนกับสัญญาที่มีความช่ำชองทางป่าแถบนี้ซึ่งล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ปะโถ่เว้ยไอ้คนรู้ทางดีก็เปิดไปไม่เห็นหลังอย่างเนี้ยเราจะตามมันไปถูกได้อย่างไรกันเนี่ย สิงโตบ่นขึ้นอย่างพื้นเสีย เท่าช่วยก็พอจะจำทางได้บ้างกะมัง ชุมพลหันมาถาม พร้อมกับปาดเหงื่อที่ผุดขึ้นอยู่เต็มหน้าผาก จะว่าแม่นก็แม่น ไม่แม่นก็ไม่แม่นนาย เท่าช่วยพูดขึ้นพร้อมกับเหลียวมองไปรอบตัว อันเป็นแมกไม้ที่เบียดเสียดกันหนาแน่น เราพยายามสังเกตรอยของทัพหน้าที่เดินล่วงไปแล้ว รอยมูลกระทิงวัวแดงที่ทิ้งไว้แต่เป็นมูลที่เก่าแล้ว แต่เส้นทางนี้ก็จะต้องเป็นเส้นทางที่สัตว์ป่าผ่านไปอยู่เสมอ บรรยากาศของป่าผิดแผกไปจากทุกสิ่งทุกอย่างของป่านอก ความชื้นของพื้นดินเมื่อแสงแดดแผดลงมาไม่ถึง จะสอดส่องลงมาได้เบาบาง ความร้อนได้อบตัวของมันขึ้นจนอึดอัด หายใจก็ไม่สะดวก เราจึงเหนื่อยเร็วกว่าธรรมดา ความรีบเร่งในการเดินทางเพื่อให้ทันเพื่อนนั้น ทำให้ภูมิประเทศอันงดงามบางตอนไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับพวกเรา พรานโยดซึ่งขาควาย ได้เคยต้อนฝูงผ่านเข้ามาในป่าโป่งเชือกนั้นเล่าไว้ก่อนแล้วว่า กระทิงฝูงหนึ่งพากันลงมากินน้ำ ห่างจากที่เขาเอาควายพักไว้ไม่ถึง50 เมตร มันไม่ได้สนใจในสิ่งใดทั้งสิ้น หรืออาจจะเป็นเพราะมันไม่เคยถูกรบกวนมาก่อน พรานโยดจึงมองกระทิงฝูงนั้นอย่างเสียดาย ปืนไรเฟิลอยู่ในมือทั้งกระบอก ทำไมจึงไม่ยิงสักตัวหนึ่ง อ้าว แล้วปืนไรเฟิลอยู่ในมือทั้งกระบอกอะ ทำไมไม่ยิงสักตัวหนึ่งเล่า เลือกเอาตัวเคืองๆหน่อยก็น่าจะได้นี่ เราถามขึ้น คำตอบของเขาเป็นเหตุผลที่น่าฟังมาก เพราะถ้าหากเขายิงกระทิงได้ตัวหนึ่ง วันเวลาของการต้อนควายไปส่งผู้รับซื้อก็จะพลาดนัดกันไปอีก เพราะจะต้องมัวสารวนในการแล่เนื้อเถือหนัง แล้วไหนจะต้องทำเนื้อตากแห้ง จะต้องใช้เวลาอยู่อีกอย่างน้อย 2-3 วัน ซึ่งก็ไม่ได้คุ้มค่ากันกับงานที่ทำอยู่ เขาต้องการเงินและต้องการนำควายไปส่งยังแหล่งรับซื้อให้ทันการ กระทิงที่โป่งเชือกฝูงนั้นกินน้ำกันอย่างเพลิดเพลิน โยดก็พยายามบุกเข้าไปจนใกล้ เจ้าตัวที่ใหญ่ที่สุดมีเขางามงงเป็นวงกว้างยังไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อเหลียวไปมองฝูงควายที่จะต้องต้อนไปขาย โยดก็ได้แต่ถอนใจเฮือกใหญ่ เพราะนั่นเป็นครั้งแรก ที่เขาเพิ่งจะพบกระทิงทั้งฝูงที่อยู่รวมกันทั้งหมดไม่น้อยกว่า 7-8 ตัว นี่ถึงโป่งเชือกเมื่อใดถ้าคุณไม่พบกระทิงนะ เอาผมไปตัดหัวคั่วแห้งได้เลย เขาให้คำมั่นสัญญากับเราด้วยซุ้มเสียงอันหนักแน่น ข้าพเจ้ามองเห็นภาพที่พรานโยดให้คำรับรอง หลังจากเขาปล่อยให้กระทิงฝูงนั้นเดินลับหายไปในป่าดงดิบอย่างช่ำช้า เพราะเป็นธรรมดาเสียแล้ว สำหรับนักค้าวัวควาย ที่พาฝูงผ่านเข้ามาในป่าโป่งเชือกนี้ จะต้องพบกับสัตว์ขนาดใหญ่กันเป็นประจำ นับตั้งแต่โขลงช้างวัวแดงกระทิง และกวางดงขนาดใหญ่ ใหญ่ขนาดตัวเท่าม้า ตลอดจนเสือลายพาดกลอนที่อาละวาดเอากับช้างบ้านพลายงามงาเดียวของสัญญา ซึ่งข้าพเจ้า จะได้เล่าถึงการขับเคี่ยวของสองเจ้าป่า ว่าผลลงเอยนั้นจะเป็นฉันใดในลำดับต่อไป เราออกเดินทางต่อโดยข้ามลำห้วยมายังฝั่งหนึ่ง เหนือลำห้วยที่ข้ามไปนั้น เราก็พบรอยเท้าเสือลายพาดกลอนขนาดเท่าชามก๋วยเตี๋ยวปรากฏบนพื้นทราย ก่อนจะข้ามไปสู่ทางด่าน รอยเสือนั้นใหม่มากทีเดียว มันคงจะเพิ่งผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าเรามาถึงนี่กระมัง เท่าช่วยก้มลงพิจารณาอย่างใกล้ชิด ถ้ามาเร็วกว่านี้หน่อยนึง ก็คงจะเจอกับมันแน่นอนเลยนาย ฉับพลันนั่นเองช้างพลายงามงาเดียวของโยธซึ่งอยู่เบื้องหน้า และเตรียมจะบุกเบิกออกไปก่อนก็ชะงักกึกลง ประสาทเอาไว้ของมันสัมผัสกับกลิ่นของเสือตัวนั้น สัญชาตญาณของการป้องกันตัวทำให้มันไม่ยอมก้าวต่อไป แต่กลายเป็นเตรียมตัวเพื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่เป็นศัตรูของมันทันที พลายงามสลัดกูบและสัมภาระออกจากหลังอย่างโกรธเกรี้ยว เพราะเตรียมรับศึกเสือลายพาดกลอนเต็มที่ กูบของเราซึ่งบรรทุกอาหารเครื่องป่าพลิกคว่ำลง ข้าวของกระจัดกระจาย กลิ่นเหล้าที่รวมอยู่นั้น กระจายออกมาเพราะขวดแตก เหล้าเป็นเครื่องดื่มที่จำเป็นอยู่ไม่น้อยสำหรับพวกเรา เมื่อมันเกิดมาแตกเพราะพลายงามนี้ ก็ทำให้เราต้องทอดถอนใจใหญ่ ช้างพลายงาเดียวของเราเดินหน้าถอยหลังอยู่ไปมา เมื่อมันกระทบกับกลิ่นสาบเสือ จนกระทั่งโยดผู้เป็นเจ้าของ เข้ามาส่งภาษาอยู่ช้านาน พลายงาเดียวจึงค่อยสงบลง เรื่องของช้างพลายงาเดียวของโยธตัวนี้ มีประวัติอันดุเดือดมาแล้ว เท่าช่วยชี้ไปที่พลายงามงาเดียวพร้อมกับพูดว่า ไอ้งาเดียวตัวเนี้ยสู้กับเสือมาแล้ว มันจึงไม่ไว้ใจเมื่อได้กลิ่นเสือ มันสู้กับเสือที่ไหนเท่าช่วย นายทหารเรือถาม ให้เจ้าโยธเขาเล่าให้ฟังดีกว่านาย ช้างตัวนี้มันร้ายกาจมาก มันสู้ยิบตา แต่มันก็ยังกลัวเสือ แต่มันก็ยังสู้อยู่นะ เท่าช่วยหัวเราะ ทำให้เราใคร่จะฟังเรื่องของเจ้าพลายงามสู้เสือยิ่งขึ้น แม้ว่ามันจะสู้เสือได้ แต่สาบเสือก็เป็นสิ่งที่มันกลัว ถ้าช่วยบรรยายความต่อ สาบเสือเป็นสิ่งที่สัตว์ป่าทุกชนิดต้องกลัว กลิ่นสาบมีอำนาจในตัวของมันนาย กลิ่นสาบเสือตัวเนี้ยคงลอยอยู่บนผิวดินเป็นแน่เลย ช้างน่ะจึงไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆเลิศให้ความเห็น ก็เพราะกลิ่นไอของสัตว์ทุกชนิด จะคงอยู่นานถึง4 หรือ 5 ชั่วโมง ดังนั้น ในการเดินทางเข้าไปนั่งห้างหรือนั่งโป่ง จะเป็นการดีที่สุดเลย ที่พรานจะไม่เข้าไปใกล้บริเวณขอบโป่ง หรือทิ้งก้นบุหรี่หรือบ้วนน้ำลายลงไว้ในบริเวณนั้น เพราะการฝ่าฝืนกฎเกณฑ์อันเนี้ย จะทำให้เขาไม่พบสัตว์ที่ต้องการแม้แต่ตัวเดียว ใช่ไหมเท่าช่วย จริงครับนาย เจ้าของพลายงามงาเดียว จึงเล่าเหตุการณ์อันน่าตื่นเต้นของช้างงางามของเขา ที่สู้กับเสือลายพาดกลอนให้เราฟัง จากการเล่าของโยธ ถึงเหตุการณ์นั้นจะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดมา เมื่อเจ้างางามข้างเดียวถูกปล่อยให้กินตามสบายในป่าลึก หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการรับจ้างลากไม้มาทั้งวัน มันท่อมๆเข้าไปในป่าใกล้กับปางที่พักของพวกคนงานที่สร้างขึ้นชั่วคราว ยอดไผ่เป็นอาหารที่มันชอบนัก ช้างเชือกอื่นป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ แต่เจ้างาเดียวเพลินไปจนไกล มันเป็นเวลาที่กำลังเข้าใต้เข้าไฟ แสงแดดลับไปจากยอดเขานานแล้ว ความมืดกำลังครอบคลุมในป่าอันสงบสงัดนั้น ในเวลาต่อมาไม่นานนัก ผู้ควานก็สะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงร้องแผลนๆสั้นๆแต่ดังเหมือนโกรธแค้นและก็ตื่นกลัวอย่างถึงขนาด มันเป็นเสียงของเจ้าพลายงาเดียวตัวนั้น ในเวลาเดียวกัน ก็มีเสียงที่ทำให้ขนพองสยองขวัญควบคู่กันขึ้นมา มันคือเสียงคำรามของเสือใหญ่ดังมาจากทางเดียวกัน โยดรู้ได้ทันทีว่าอะไรเกิดขึ้นตามสัญชาตญาณของพรานและควานช้างผู้เจนป่า โยดหันไปร้องบอกสมัครพรรคพวกว่าเสือกำลังเข้ามากวนช้าง และทุกคนต่างหันไปคว้าปืนแก๊ปคู่มือ ออกรุดตามไปยังเสียงของช้างและเสือตัวนั้นทันที พวกควานไม่น้อยกว่า5 คนดาหน้ากันเข้าไป สิ่งที่เห็นนั้นเป็นภาพที่ทำให้ทุกคนตื่นเต้น จนไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย เมื่อเจ้าพลายงาเดียวกำลังพลวันอยู่กับเสือลายพาดกลอนอย่างดุเดือด แล้วทำไมไม่ยิงเสือล่ะ พวกเราถามอย่างร้อนรนก็เพราะอยากจะรู้เรื่องราว ยิงอย่างไรได้ล่ะครับ เสือกับช้างของผมน่ะฟัดกันกลมเลย โยดตอบ ไม่มีใครกล้ายิงเสือลายพาดกลอนที่กำลังหิวกระหายจนกระทั่งกระโดดเข้าฟาดฟัดกับช้างงาเดียว นอกเหนือไปจากมันต้องการเนื้อเป็นอาหาร ก็อาจเป็นการต่อสู้เพื่อครอบครองความยิ่งใหญ่ ว่าใครสมควรจะเป็นเจ้าป่าก็เป็นได้ เพราะตามปกติแล้วเสือใหญ่ก็ไม่ค่อยจะรบกวนช้างบ่อยนัก นอกจากมันจะหิวจัด จนไม่มีทางที่จะหาเหยื่อได้แล้ว เจ้าเสือลายพาดกลอนตัวนั้น พยายามทะยานขึ้นกัดตรงคอช้าง แต่งวงอันยาวของพลายงาเดียวก็ได้กวาดมันลงมา ทุกคนรู้ดีว่าช้างไม่มีกระใจสู้กับเสือ แต่มันจำใจต้องสู้เพราะไม่มีทางหนี เสือตัวนั้นหล่นลงมาแต่ก็คว้ากัดหมับเข้าเต็มที่ไม่ยอมปล่อย เจ้างาเดียวก็พยายามสลัดอย่างสุดเหวี่ยง ในที่สุดเลือดจากงวงก็ไหลเป็นทาง ตามเนื้อตัวก็เปรอะไปด้วยรอยเลือดจากเล็บเสือที่ตะกุยตะกาย ถึงตอนนี้มันก็คงเมาเลือด เพราะต้องรักษาชีวิตไว้อย่างเต็มที่ งวงที่แดงฉานไปด้วยเลือดของมันเหวี่ยงจนกระทั่งเสือหลุด พอเจ้าลายผลมาอีกครั้ง ช้างงาเดียวก็หวดไปด้วยงวงพร้อมด้วยเสียงร้องลั่นตะบาด ใช้เท้าเหยียบเข้ากับร่างของเสือที่อ่อนกำลังลงหลังจากฟัดเหวี่ยงกันมาช้านาน เท้าหนักๆของพลายงาม กดแน่นและกระบฏขยี้เพื่อให้เสือตัวนั้นจมพระสุธา การต่อสู้กับเขี้ยวอย่างไร้กาจได้สิ้นสุดลง ด้วยความตายของเสือลายพาดกลอน แต่เจ้างาเดียวก็ต้องรักษางวงที่แหว่งเพราะเนื้อหายเข้าไปในปากเสืออีกนานวัน เจ้างาเดียว ก็ยังหวั่นหวาดเสือด้วยประการฉะนี้ แม้ว่ามันฆ่าคู่ต่อสู้ลงไปแล้ว เราก็ยังตัดสินกันไม่ได้ว่าใครจะเป็นเจ้าป่า ผู้ชนะหรือผู้แพ้ ถึงแม้ว่าช้างงาแหว่งจะได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ในการโรมรันพันตูกับเสือลายพาดกลอนมาแล้ว แต่มันก็ยังสามารถรับใช้ควาน ด้วยการพาพวกเราออกตระเวนป่าอีกหลายครั้งหลายครา การต่อสู้ที่จะพิสูจน์ความเป็นเจ้าป่านั้น ก็ได้เห็นกันอย่างชัดแจ้งแล้วว่า สัตว์ใหญ่อย่างช้างนั้น ย่อมมีพละกำลังเหนือกว่าสัตว์อื่นใด รวมทั้งงวงและก็งา ที่อาจจะคว่ำฝ่ายศัตรูได้อย่างเด็ดขาด แต่เสือลายพาดกลอนก็มีสาบและเสียงที่คำรามกระหึ่มป่า อันอาจสะกดให้สัตว์ทั้งปวงตะลึงพรึงเพลิด ความยิ่งใหญ่ที่ครองป่าดิบและกระดงดำนั้น จึงอยู่ที่สัตว์ทั้งสอง ซึ่งถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพลาดขึ้นมาก็หมายถึงอวสาน เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวที่เล่าผ่านมานั้นคงจะทำให้ทุกท่านได้เห็นภาพในการใช้ชีวิตในป่า ในการรอนแรมในป่าดงดิบดงดำ และทั้งหมดนั้น ก็แค่เริ่มต้นครับ เพราะเรื่องราวในป่าโป่งเชือกนั้น ยังมีอีกมากมายหลายตอนด้วยกันครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งไปด้วยนะครับ เพราะตอนต่อๆไปนั้น เราจะได้พบกับความพรั่นพรึงภายในป่ายิ่งขึ้นไปอีกครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดกับเรื่องราวในป่ามาโดยตลอดครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ